สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาดูคลิป
MV
MV ของ
BTOB
BTOB
นะ เพลง
เพลงอ่านสิ
ภาษาเกาหลีไม่เอาเออ
Way Back Home ของ BTOB นะคะ ออกตั้งแต่
ออกเมื่อวันที่9เหรอ เอ้ย
นี่ไงอ๋อไม่ใช่
MV ไม่ MV ปล่อยเมื่อวันที่12เที่ยงคืนวันที่10เที่ยงคืนวันที่12
วันนี้เราเพิ่งสอบเสร็จ เกือบจะวันสุดท้ายแล้ว ยังติ่งใครอยู่อ่ะ
ยังติงอยู่
แล้วก็มาดู MV กันเลยค่ะ โหตรงหัว โอ้โห ลุงใจเย็นนะ ย่า
ที่น้องน่ารัก
น้องอิวพี่ดอก ใส่บอดี โอ้โอ้ MV มันเป็นดราม่าใช่ปะ
ใช่ใช่เป็นดราม่า MV
ย่า
8 นาทีกับเพื่อน8 นาที8 นาทีเต็ม
โอ้ยโอ้ยน้องอิวน่ารักเนาะ
พี่กูไม่ดิ้นเลยเหรอวะโย
น่ารักอ่ะ น้องอิว รอกูรอเมนกู
เมนกูไม่ดิ้นตายเหรอวะ
แม่เป็นใบปะ เป็นใบเหรอ
เออเออ
แม่กับน้องเป็นใบปะ
น่าจะใช่
คนดีอ่ะกตัญญู คือมันดีมากเลยอ่ะ โอ้โห
โอ้งานดี
งานแบบเย็ดแค่น่ารัก
ว้าย
เมนหล่อมาก
ซอฟน่ารัก
เมนโดนถ่ายเงินเหรอ
ซอฟน่ารักอะ
น่ารักอ่ะ
เดี๋ยวซอฟแม่งไม่น่าใช่คนที่ถ่ายเงินได้ไม่ใช่เพื่อนกัน
น่ารัก เฮียน่ารัก โฆษณา LG ย่ามาถ่ายเงินได้ไงอ่ะ
ซอฟแม่งไม่น่าใช่คนที่ถ่ายเงินใครได้
เฮ้ยแม่นกูโดนถ่ายเงินคืออะไร น่ารัก ยืนกุมเป้าด้วยอ่ะเมื่อกี้
โอ
โอ้ยเทพ้ภู
สนุกบิลเลียนบิลเลียน
เย็ดเคไม่น่ารักเนาะ
กูยอม
โอ้
อ้าว
โห ไอสัตว์รังแกมาสคอตอ่ะ
โหด
ใครอยู่ในมาสคอต
พักเชิญ
พ่อใครบอกมาอาบจี
เช
อาบอจี
뭐가? 너 이제 도둑질도 하고 다니냐? 뭐야, 도둑질이라니. 떨어져 있던 거 다 주운 거지. 떨어져 있는 걸 주워?
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจค่ะ
ไม่เข้าใจ
너 이럴라고 잡혀하고 가출했어?
ไม่เข้าใจ
돈을 벌려면 어쩔 수가 없다.
น่าจะ
โตขนาดนี้แล้วทำไมพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ภาษาไทย
ไอ้ท่ากินแม่งท่ากินแม่ง <laughs> กูขำ
ไอ้นี่ว่าเหมือนว่าถามทางเขาว่าไปเอาตังค์มาจากไหนอย่างนี้ป่ะ
อ๋อ
หรือเปล่านี่กูก็มั่วนี่
น้องน่ารักดีเนาะ
เออ
อืมแม่เป็นใบ้น้องก็เป็นใบ้นะ น่ารั
เออเออกูว่าน่าจะแบบ
ก
นั่นแหละเมื่อกี้ถามทางซอฟว่าไปเอาตังค์มาจากไหนมากกว่า
มันเอาไปทำอะไรอะ มืออ๋อ
มันจิกของมา
มันเอาอ๋อจิของมาจากลุงที่นอนอยู่เมื่อกี้ป่ะ
เออ
아저씨 이거 다 바꿔 10만 원 주셔야죠.
โอ้เดี๋ยวก็โดนเก็บหรอก ยา
โอ้ยยันชิก โอ้ย
โอ้ยโอ้ยดูดิอะชุดแบบปลดกระดุมเสื้อเล็กๆน่ารักอะ ยา
อ๋อคู่มวยเว้ย
สรุปได้กันเองจ้า
ไม่ใช่
อีโคนนี่แบบหน้าแบบ
เออ เออคู่มวย
บัวฟังออกของบัว
บัว
อะไร
อะไร อ๋อจะต่อย
아, 내일 새벽에 여기로 나와. 일당 50이야.
ฟังไม่รู้เรื่องอ่ะไม่อินเลยอ่ะ น่ารัก
เออน่ารัก
โอชิป ชิปสิบเหรอ
โอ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 ห้า
โอชิป ห้าห้าสิบ
โอ้
โอชิป
มานั่งแปลเกาหลีเหรอ เอ้ยอึงกวาง
ทำอะไร
อึงกวางกับเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไม่หาเรื่องกัน
เอออย่าตี
อย่าตีกันอย่าตีกันอย่าตีกันลูก
เฮีย อึงกวางอึงกวางแม่งโคตรไอ้นี่เลย อึงกวางแม่งโคตรจิโก้ไอ้สัตว์โอ
ไอ้เหี้ย้
ต่อยโอ้โอ้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยโคตรจิโกะอ่ะ
แต่งตัวแม่งโคตรจิโก้
โอ้
โอ
โอ้
้นี่แค้นจริงจังวะนี่
เออตีแบบชิบหายเลยอ่ะ อ่านไม่ออก
ไม่
คายาคายาอะไรอ่ะคายานำเหรอ
ไม่รู้เรื่องเลย
อ้าวไอ้
พามาทำหาเลย
เมื่อกี้แม่
เออใช่ ใช่เหมือนว่า
อิลมุนเนี่ย
ที่เห็นใน teaser อะเหมือนว่ามันแบบมาทำร้ายอะไรเงี้ยแล้วแบบกำลังจะตีอินฮุนแม่อินฮุนแล้วก็อินฮุนแม่งมาเนี่ยนี่ไงนี่ไงเออ
อ๋อ โอ้ยแม่เป็นใบแม่เป็นใบ
เออเนี่ย
แม่เป็นใบไม่ใช่หรอ
ใช่
อุ้ยพวกใจหมา เอ้ยทำกับผู้หญิงอย่างนี้ได้ไงอ่ะแล้วน้องมันอ่ะ
เนี่ยเนี่ย กัดไม่รู้อะ
โอ้ยโอ้ย
อันเนี้ยที่เห็นใน teaser อะอันเนี้ยมีใน teaser นี่กำลังจะตี
โอ้ยเฮีย เฮีย ไอ้เฮีย
เออ
ใจหมา ทำลายผู้หญิงอ่ะโอ้
โอ้
โอ้
อุ
โอ้
ซอฟ โอ
โอ้
้
โอ้ โอ้
นักมวยนักมวย
นักมวยเว้ย ใจหมามากอะทำลายผู้หญิงอะ
มันไปต่อยมวยแม่ไม่รู้ป่ะ
เออ
ไม่น่าใช่
แต่อีมาเฟียใจหมามากอะ
โอ้
โอ้
ซิก
อะไรนักเลงอะไรอะนักเลงกลุ่มไหนเนี่ย
โอ้เชี่ยจะน็อกกันตายอยู่แล้ว
โอ้ยจะร้องไห้อีโน่สงสารแม่อะแม่เป็นใบ้อะ แม่เป็นใบ้อะสงสารอะ สงสารแม่อะ ใจหมาไอ้สัส
ต่อยกันเสร็จเราก็มานั่งคุยกัน
แล้วเมนกูออกแค่นั้น เมนกูออกมาแค่ไขตัง
โดนไถ่ตังค์
ไถตัง
น้องโดนไถ่ตังค์
สามพี
ไม่
สามพีจ้า
ซอกแม่งอ้วนน่ารักเชียว
น่ารัก ฮาจิมาลาโยโกหกเปล่าวะฮาจิมาฮาจิมาอย่าง
มาจริงมา มาจริงมาอย่าง
น่ารัก อีชะนีนี่อะไรอ่ะชะนี
เอ็ม วีจะจบแล้ว
เอ้ยมีจะจบแล้วเอาแล้วเมนกูมาแค่นั้นถ่ายตังค์แล้วก็ไป
คุณไม่เข้าใจยังไม่
ไม่เข้าใจเพราะกูฟังเกาหลีไม่รู้เรื่อง
ใช่ นี่อ่ะ เออ
น่ารัก สงสารแม่มันอะ
เออ
BTOB
2B BTOB
ซึ้งมากคุณพระ
ค่ะ
พระคุณแม่นี้อันใหญ่หลวง
หาแปล MV ไหม
อืม
มึงพิมพ์ไปเลยว่าแปล MV
ไม่มีแป้แล้วก
เดี๋ยวไม่กำลังโหลดเมื่อกี้มันกำลังโหลดความเห็น
ูจะรู้เรื่องไหม มันไม่ม
มันีขึ้นกำลังโหลดความเห็น น่ะ
ไม่มีเชื่อกูไม่มีแปล ไม่มีแปล
แต่ความเห็นเยอะนะ
ไม่มีแปลโอ้นี่ไง
แปลเนื้อเพลง เหมือนว่าแบบจะไป ยังไงจะแบบจะโดนแกล้งหรือว่าแบบ จะหลงทางหรือจะอะไรสักอย่างเนี่ย
อย่าเศร้าอีกต่อไปเลยนะ
ยังไงก็กลับมาบ้าน ยังมีแบบยังมีบ้านอยู่ยังมีแม่ยังมีอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตรงนี้ป่ะ
ตอนนี้น่ะยิ้มได้แล้วนะ อยู่ไหนแล้ววะ
ท่อนแรปไม่ทัน
แรปอ่านแปลไม่ทันเลยเนี่ยมันจิกตอนแรกก็นึกว่านั่งไปนั่งไอ้นี่เฉยนั่งคุยกับลุง
เออ
เออเนี่ยมีคำแปลตรงนี้ไหมอยากรู้ว่ามึงคุยอะไรกันเนี่ย
너 이제 도둑질도 하고 다니냐?
กูงง
뭐야?
นี่นายหาเงินยังไงเนี่ย โอ้ยอย่าไปสนใจเลยกินกินไปเถอะหน้า
นายไปเอาเงิน นายไปเอาเงินมาจาก
อืมอร่อย โอ้ให้แค่นี้เองเหรอลุง
เออนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่งกูมาแค่นั้นจริงๆเหรอมึง กูแบบ แฟลูก
ทำไมได้เงินน้อยอย่างเดียว
อืม ฉากนี้คือพีคมากดีดีอ่ะ
อืม
ถ้าดูผ่านๆอ่ะจะนึกว่าเป็นเพลงประกอบซีรีส์หรืออะไรสักอย่างเออ
เออ เพราะคิวแม่งไม่ค่อยทำดราม่า MV
อะไรนะคิ้ว
คิว
<laughs>
CUBE อะค่ะ คิวมันไม่ค่อยทำดราม่า MV นานๆจะทำที กูกี่เทคเนี่ยอยากรู้
เออกี่เทควะหรือว่าเทคเดียวอยู่ โกรธแบบเตะแบบเหมือนโกรธกันมานานอ่ะเออ
เพลงเหมือนโกรธแค้น
ตีตีอยู่นั่นแหละตี
โกรธอะไรน้อง
ตี ตีอยู่นั่นน่ะ หมดหล่อแล้วเนี่ย
ประท้วงอะไรสักอย่าง
พวกเราแบบว่าไม่ยอมให้ขายพื้นที่นี้หรือเปล่าอะไรจะแบบนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ เออ อะไรอย่างนั้นป่ะ
โอ้โห ลุงแก่ๆยังทำได้
อืม
โอ้ตีลุงทำไมหรอ ไม่ได้หน้าแม่มันแบบว่าอินมากโอ้นั่นแม่นายนี่ โอ้อมมา โอ้เนี่ยใจหมามาก อี อมมา โอ้เนี่ยโอ้สะเทือนใจอ่ะมึง โอ้ยฉากนี้แบบสงสารแม่มากแม่ก็เป็นใบ้ ลูกก็มาโดนซ้อม
เออ BTOB แม่งมาเล่นเพลงบัลลาดบ้าง แต่ก็
เพราะนะเพราะ
ผ่าน
เพลงเพราะ เนี่ย location ตรงนี้ดีมากเลยอะ
อืม
ดีกันนะดีกันนะ 3P สับ
พี่เราแบบอะไรเนี่ย
ชะนีชะนี
โอ้ยอินหุ่น
ชะนี
เห็นว่านางเขียนอินหุ่นแล้วก็ใส่หัวใจ
น่ารัก
อืม
ย่าได้กันเองกูบอกแล้ว ได้กันเอง น้องมันน่ารักมาก
เออ
ยิ้มน่ารักอ่ะยิ้มน่ารักมาก
คุณยิ้มน่ารักอะเมื่อกี้
อิวยิ้มน่ารักมาก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ MV ของ
BTOB
BTOB
อ่าเป็น
มันดราม่ามากคุณพระเมโจเวย
ดราม่าที่ ยังไม่รู้เรื่อง
ก็สำหรับเพลงต่อไปนะคะ ยังไงก็ติดตามที่ช่องของเราได้เลย เรามีเพจแล้วนะอยู่ตรงนี้ตรงนี้กด
เออ
ตรงนี้เลย
แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพจด้วยนะ
subscribe สีแดงๆด้านล่างด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย